จริงๆแล้วถ้าเต้นแบบจริงจังเลยอะครับผมเริ่มต้นตอนอายุ12 ตอนอนุบาลเนี่ย5 4 3 2เขาให้ขึ้นเวทีพอเพลงเปิดปุ๊บตอนที่ผมร้องไห้อยู่ผมก็วิ่งขึ้นไปเลยนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปเต้นคำว่าเต้นของผมก็คือให้คำว่าจังหวะ มันคือจังหวะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปอยู่กับมันไปเล่นกับมัน กั้งนะครับผมรับบทเป็นนายนะครับในเรื่องนี้แล้วก็ character ของนายนี้แน่นอนเรื่องนี้มาต้องเป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วถ้าถามว่ามุมมองที่คนอื่นได้มองเข้ามาเห็นนายเนี่ยเป็นคนยังไงก็ต้องเป็นคนที่ต้องใช้คำว่าร่าเริงสดใสแต่มันเป็นความสดใสที่รู้ว่าเป็นเหมือนเด็กผู้ชายที่ชอบเต้นนะฮะมันก็จะมีความ energy มีความพลังมีความอะไรที่ทำให้ ไปที่ไหนก็เหมือน upbeat เขาขึ้นไปนะครับอันนี้คือมุมมองภายนอกที่คนมองเห็นเรา
อ้าวน้องๆครับ มีใครอยากเรียนเต้นกับพี่โฟกัสบ้าง ยกมือ ไอ้ดี ตามพี่มา มาด้านนี้เลยครับ มาเลย
ฮะ อะไรของแก
เอ้าอยากสร้างภาพไม่ใช่เหรอ นี่ไงจัดภาพให้แล้ว เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ โอเค มาเด็กๆ มาเลยมาเลย ตามพี่มา มาเร็วเร็วเร็ว
แต่ทีนี้ข้างในของเราด้วยความที่ว่าทุกๆคนมันก็ต้องเติบโตมาด้วยแบบอดีตต่างๆทำให้เราแกร่งขึ้นใช่ไหมฮะนายก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีเรื่องในอดีตที่ทำให้เราต้อง ก้าวข้ามผ่านมาให้ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นนายก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกอยู่ลึกๆหลายๆอย่างนะครับผมก็อาจจะเป็นมุมที่คนอาจจะยังไม่เห็นในช่วงแรกๆแต่พอดำเนินไปเรื่อยๆจะเห็นแน่นอนว่านายเป็นคนยังไง สำหรับผมเนี่ยนายก็คือคนที่มองการเต้นคือการบอกรักคือการที่เราให้ energy ดีๆเนี่ยถ่ายทอดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการเต้นทุกครั้งของนายมันก็คือการบอกรักตัวนายเองเช่นกันซึ่งโฟกัสกับเราเนี่ยกับนายเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไปถูก inspire ด้วยเรื่องหนึ่งเหมือนกันนั่นก็คือครูดินด้วยการที่นายเขา หัวใจเต้นครั้งแรกกับบางอย่าง คือเรื่องเต้นถ้าเทียบแล้วเราก็จะพูดว่าหัวใจเต้นด้วยเรื่องอะไรบ้างอาจจะเป็นเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสำหรับนายเนี่ยผมมองว่าการรักในเต้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ เหมือน first love ของเขา